กับผมนักเรียนเตรียมทหาร วสันต์ วันนิจ สิ่งที่ผมคาดหวังจะได้เรียนรู้ในวิชานาฏศิลป์ไทย คือการได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาและต้นกำเนิดของนาฏศิลป์ไทย การนำนาฏศิลป์ไทยไปประยุกต์ใช้และพัฒนาสังคมไทยไปในทางที่ดีขึ้น ซึ่งจะทำให้เกิดความรักของคนไทยกับนาฏศิลป์ไทย และสิ่งที่ผมคาดหวังต่อไปคือ การเรียนรู้นาฏศิลป์ไทยตั้งแต่การจัดเตรียมอะไรต่างๆ ไปจนถึงการฟ้อนรำและการแสดงนาฏศิลป์ ซึ่งในความตั้งใจของผมว่าสักครั้งจะได้แสดงนาฏศิลป์ไทยและสืบทอดนาฏศิลป์ไปให้คนรุ่นหลังสืบต่อไป ซึ่งสิ่งที่ผมจะสืบทอดคือ สิ่งที่ผมเรียนรู้และเข้าใจในนาฏศิลป์ไทย เช่น ความงดงามของนาฏศิลป์ไทย ประโยชน์ของนาฏศิลป์ไทย และความสำคัญของนาฏศิลป์ไทย